โอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูโรมอด ZXD และเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแจกสคริปต์ Free Fire แบบ free edit นะครับ ก็คือเป็นโปร Free Fire แบบสคริปต์ที่แก้ไขเครดิตเองได้ทุกอย่างเลยนะครับ บวกกับแจก Enc เอาไว้เข้ารหัสสคริปต์นะครับเพื่อการเจาะนะครับ ตัวนี้ก็เป็น Enc ตัวใหม่นะไม่ใช่ตัวเก่าที่เคยแจกนะ เรามาดูก่อนนะครับนะอย่างแรกที่เราต้องมีเนี่ยก็คือพวกแอปแตกไฟล์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ZA หรือว่าเป็นES ก็ได้นะครับนะ แล้วก็ ให้เรามี Quick Edit นะครับQuick Edit ตัวนี้นะครับ โหลดได้จากไหนโหลดได้ตาม Play Store เลยนะครับ ทีนี้ปุ๊บอ่ะ ให้เราไปดาวน์โหลดไฟล์มานะครับดาวน์โหลดไฟล์ใต้คลิปมาปุ๊บมันจะได้เป็น ไฟล์ ZIP ที่ชื่อว่า Free Edit V1 นะครับ ให้เรากดค้างแบบนี้นะครับ แล้วกดแตกไฟล์นะครับ มันจะให้ใส่รหัสนะครับ ให้เราใส่รหัสไปว่า yuharu เอ้ยใช่ใส่รหัสไปว่า thank yuharu นะครับ THANK นะครับ YUHARU นะครับ ผมจะขึ้นรหัสไว้ให้ 1 2 ไป RK นะครับ รหัสก็ขึ้นไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ปุ๊บเนี่ย แตกไฟล์มาปุ๊บ เราจะได้ไฟล์ 3 ตัวนี้นะครับ ลบคู่มือทิ้งไปเลยครับ ไม่มีประโยชน์ครับ เมื่อคุณดูคลิปนี้ คุณก็จะเหลือ 2 ไฟล์ใช่ไหมครับ ให้เข้าไปในQuick Edit นะครับ กดคำว่าเปิดด้านบนนะครับ กดเปิดนะครับหลังจากนั้นให้เราหาไฟล์นะครับ จะอยู่หน้าแรกแบบนี้ ให้เราหาไฟล์นะครับว่าเราเก็บไฟล์ไว้ที่ไหนนะครับ ผมเก็บไว้ในดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็เป็น APK นะครับ ทีนี้ปุ๊บเราจะมีอยู่2ไฟล์นะครับ ทีนี้ปุ๊บให้เรานะครับ กดไปที่ไฟล์ตัวนี้นะครับ ให้ Free Fire Free Edit นะครับ แล้วให้เราค้นหานะครับ กด3จุดด้านบนแล้วกดค้นหานะครับ พิมพ์คำว่า FIX นะครับคำว่า fix นะครับนะF ตัวใหญ่นะครับ นอกนั้นตัวเล็กแล้วกดค้นหานะครับ ตรงไหนที่เขียนว่า fix นะครับนี่เห็นไหมครับ ตรงไหนที่มันครอบคำว่า fix สามารถแก้ไขได้หมดนะครับ อันนี้ก็เป็นปีเป็นวันเดือนปีที่หมดอายุนะครับ มันก็จะเป็นปีนะครับ ตั้งปีเดือนแล้วก็เป็นวันนะครับ ทีนี้ปุ๊บเราก็ไปหา fix กันต่อนะครับ ค้นหานะครับ fix ตรงไหนแก้ไขได้บ้างนะครับไล่มาจากด้านบน โอเค ตรงนี้นะครับเป็นหัวสคริปต์นะครับ นี่นะครับ เป็นหัวสคริปต์นะครับ ใส่เครดิตตรงนี้นะครับ อย่าไปโดนตรง N นะครับอย่าไปลบทับ N ออกนะไม่งั้น error นะครับ แล้วก็ใส่เครดิตช่องนะครับ แล้วก็ใส่วันหมดอายุนะครับ ที่เราตั้งไว้ด้านบนเมื่อกี้เพื่อให้คนอื่นรู้นะครับ โอเค แล้วก็ค้นหาต่อนะครับ กดผิด แล้วก็ กดค้นหาต่อนะครับว่า fix มันอยู่ตรงไหนอีกนะครับ อันนี้อันเก่าด้านบนนะครับ โอเค ก็มีแค่นี้นะประมาณแค่นี้แหละมันไม่น่ามีอะไรละ ก็มีแค่ 2-3 บรรทัดนี่นะครับ ที่เราแก้ได้นะครับ ก็คือหน้าของหัวสคริปต์ตรงนี้นะครับใส่เครดิตนะครับ แล้วก็เป็นตั้งวันหมดอายุนะครับเพราะว่าสคริปต์นี้มีวันหมดอายุด้วยเราเอาไปตั้งเองได้เลยนะครับนี่นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ เนี่ยในช่องเนี่ยนะครับ ให้เราเอาลิงก์ช่อง YouTube เรามาวางนะครับ เวลาแบบ สคริปต์มันหมดอายุเนี่ยมันจะเด้งเข้าช่อง YouTube เลยนะครับ ก็อย่าไปโดนไอ้2จุดตรงนี้ออกนะครับไม่งั้นมันจะ error นะครับเนี่ยนะครับ ให้เราใส่กึ่งกลางมันนะครับ เนี่ยเห็นไหมให้เราใส่กึ่งกลางมันนะ ก๊อปลิงก์ YouTube มาวางไว้นะครับ ตรงนี้ก็แก้ได้นะครับเนี่ยนะครับ ก็มีแค่นี้นะครับสคริปต์นะครับ ส่วนการ Enc เข้ารหัสเนี่ยเดี๋ยวผมจะสอนนะครับ ผมขอเปิด GG ก่อนนะครับ เปิดผ่านแอปโคนไหนก็ได้ครับที่มันเปิด GG ได้ กดเปิด GG ไปเลยครับ ครับ เมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยให้เรากดเริ่มไปเลยครับกดเริ่มเสร็จปุ๊บมันจะได้ GG แบบหน้าต่างลอยนะครับ แล้วก็กด ตัวนี้นะครับ นี่ตัวนี้นะครับ ตัว play นะครับ แต่ถ้าใครไม่มีเนี่ย บางทีมันอาจจะอยู่แบบหน้าแบบอย่างเงี้ยนะครับนะให้เรากดมาที่แว่นขยายนะครับ เวลารันสคริปต์ทุกครั้งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเล่นเกมอะไรที่เกี่ยวกับสคริปต์เนี่ยกดไปที่หน้าแว่นขยายนะครับ กดตัว play ตรงนี้นะครับ กด3จุดครับ กด3จุดเสร็จปุ๊บเราไปหานะครับที่อยู่ของไฟล์นะครับ กดตรงนี้นะเวลาย้อนกลับนะครับผมไว้ใน APK นะครับ แล้วก็เปิด Enc นะครับ เปิดไปเลยนะครับ มันจะถามว่า เลือกที่ที่ต้องการเข้ารหัสนะครับ เห็นไหมครับ เลือกที่ที่ต้องการเข้ารหัสเลือกไฟล์ที่ต้องการเข้ารหัสนะครับ แล้วก็ไปเลือกนะครับว่าไฟล์เราอยู่ที่ไหนนะครับ ผมอยู่ในดาวน์โหลดนะครับ APK นะครับ แล้วก็เป็น Hack Free Fire นะครับ V1 Free Edit นะครับ แล้วก็เลือกเสร็จปุ๊บเราก็ตกลง รอมาสักครู่ นี่นะครับ ก็เข้ารหัสเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ย้อนกลับไปดูใน Quick Edit นะครับ เปิดไฟล์นะครับ นี่นะครับ มันก็จะเป็น yoru mod z นะครับจุด lua จุด u จุด u mod z นะครับเปิดเข้าไปมันก็จะล็อกให้เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็ไปลองเจาะกันดูนะครับ SS2 เนี่ยบล็อกแน่นอน 100% นะครับ แต่แล้วผมลองเจาะมันก็แตกกันแหละ แต่ว่าไม่ได้แตกอ่ะไม่ได้แตกอะ SS2 นะครับเดี๋ยวลองเจาะให้ดู ดูนะครับ นี่นะครับ ไม่มีค่าโผล่เลยนะ นี่นะ นี่เห็นไหมครับกดลองถอดไปครับ นี่นะครับ ก็ไม่สามารถถอดได้นะครับผม ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็ใครที่ ชอบใจในคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ให้พี่ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวอยากให้พี่แจกสคริปต์อะไรแบบ free edit เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ เดี๋ยวพี่จะมาทำแจกนะครับ โอเค ก็น่าจะมีแค่นี้แหละ เพราะว่าวันนี้ก็ไม่น่ามีคลิปลงละ โอเค เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ
'Cause you be on my tough love.